สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมารีวิว การใช้เครื่องเสียงนะครับของโรงเรียนบ้านคลองนินนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เสียบปลั๊กก่อนครับ ให้ไฟไปเลี้ยงอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ปลั๊กเสียบตรงนี้นะครับ ตอนเสียบให้เช็คด้วยนะครับว่า ไฟเข้าไปยังอุปกรณ์ต่างๆครบไหมนะครับ ก็จะมีอยู่สามตัวนะครับ ตัวแรกตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนนะครับ ไมโครโฟนไมค์ลอยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องขยายเสียงนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเครื่องเล่นซีดีนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าก็จะมีอยู่สามตัวนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องขยายเสียงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นซีดีนะครับ และตัวข้างบนนะครับ ก็จะเป็นตัวรับสัญญาณไมโครโฟนนะครับ หลังจากเสียบไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เครื่องเล่นซีดีก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ไมค์ไมค์ลอยนะครับ ตัวรับสัญญาณก็จะเล่นอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าเราจะเปิดทิ้งไว้นะครับ สองตัวนี้นะครับ เปิดทิ้งไว้นะครับ ตัวบนกับเครื่องเล่นซีดีนะครับ ถ้าเราเปิดสวิตช์นะครับ เปิดปุ่ม power ของเครื่องขยายเสียงนะครับ เสียงก็จะดังนะครับ ดังนั้นนะครับ ก่อนที่จะเปิด power นะครับ ให้ปิดสีแดงด้านบนนะครับ อ่า ปิดข้างบนนะครับ ทุกตัวนะครับ ตัวไหนที่ไม่ใช้ก็ต้องปิดนะครับ ถ้าไม่ปิดมันจะมีเสียงน้อยรบกวนนะครับ ปิดทุกตัวเลย ก่อนที่จะเปิดนะครับ ส่วนตัวที่สองกับตัวที่สามแถบสองแถบสามตัวนี้ไม่มีผลนะครับ เป็นตัวปรับความคุณภาพของเสียงนะครับ เสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับ ตัวที่ใช้อยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่สองตัวนะครับ ก็คือไมโครโฟนหนึ่งนะครับ และก็ เอ ยู เอ็กซ์ สองนะครับ ใช้สองตัวนะครับ ตัวอื่นไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ ไม่ต้องเปิดนะครับ ถ้าเปิดจะมีเสียงหอนเสียงหวีดขึ้นมานะครับ ดังนั้นเวลาเราใช้เราจะควบคุมเฉพาะสองตัวนี้เท่านั้นนะครับ สองตัวที่เสียบนะครับ ตัวที่หนึ่งไมค์ครับ ตัวที่สองเครื่องขยาย เอ่อ เครื่องเล่นซีดีครับ ส่วนปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม master นะครับ ก็คือปุ่มขยายเสียงนะครับ ตัวหลักนะครับ แนะนำให้เปิดอยู่ในช่วงสเกลสองถึงสามนะครับ สามก็ได้ สองก็ได้นะครับ แล้วก็เปิดนะครับ ไปที่ on นะครับ ก็จะมีเสียงพัดลมดังนะครับ โอเคครับ นี่คือเปิดเครื่องขยาย เปิดเพลง เปิดไมค์เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราอยากจะให้ดังเราก็มาเปิด วอลลุ่มตรงนี้นะครับ อันนี้ของเครื่องเล่นซีดีนะครับ อ่า ตัวนี้เป็น ดี วี ดี ครับ เครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปิดก็จะดังทันทีนะครับ ถ้าเสียงแหลมเกินไปก็ให้ปรับโลเพิ่มขึ้นครับ เสียงทุ้มก็จะมา ถ้าเสียง ถ้าเสียงแหลมเกินไปฝั่งนี้ก็ได้ครับ ลด ลดเสียงแหลมก็ได้ หรือเพิ่มเสียงทุ้มนะครับ อันนี้เพิ่มเสียงแหลม ลดเสียงแหลม อันนี้เพิ่มเสียงทุ้ม ลดเสียงทุ้มนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นไมโครโฟนนะครับ ก็เหมือนเหมือนกันครับ เปิดก็ใช้งานนะครับ เปิดประมาณเลขสองเลขสามนะครับ และแต่ความดังนะครับ อันนี้ปุ่มเพิ่มเสียงทุ้มนะครับ ลดเสียงทุ้มนะครับ เพิ่มเสียงแหลม ลดเสียงแหลมนะครับ ช่องอื่นไม่ได้ใช้งานนะครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมีอุปกรณ์ติดหักอยู่ข้างในนะครับ ใช้ไม่ได้ ส่วนสองตัวนี้ใช้ได้นะครับ เมื่อเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่ดังนะครับ ลำโพงยังไม่ดัง ต้องมาดูที่ตัวควบคุมลำโพงนะครับ ตอนนี้สัญญาณออกแล้วนะครับ สัญญาณออกแล้ววิธีการดูว่าสัญญาณสัญญาณออกหรือยังอ่าตัวนี้ยังยังไม่ออกใช่ไหมครับ เข็มยังไม่กระดิก ถ้าเราเปิดวอลลุ่มนะครับ เปิดวอลลุ่มอ่า เข็มกระดิกแล้วนะครับ มิเตอร์นะครับทำงานแล้วแสดงว่าตอนนี้เสียงออกแล้วครับ แต่ยังไม่ดังนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราปิด ปิดเครื่องเล่นซีดีนะครับ อ่า ปิด เข็มก็จะไม่กระดิก นั่นคือสัญญาณยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ออกแล้วนะครับ นะครับ อันนี้ดังมากเลยนะครับ แค่นี้ก็ดังมากเลยครับ เปิดประมาณเลขสองก็พอแค่นี้ ขยับนิดหน่อยแค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ เสียงดังมาก สัญญาณออกนะครับแต่เสียงยังไม่ดังนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเรายังไม่ได้เปิดลำโพงนะครับ ลำโพงของเราจะมีอยู่สองชุดนะครับชุดแรกจะเป็นลำโพงฮอร์น นะครับตัวนี้จะดังไกลนะครับ แต่คุณภาพของเสียงไม่ดีนะครับจะเป็นเสียง อ, ออกเฉพาะออกเน้นไปทางเสียงแหลมนะครับแต่เสียงจะไกลนะครับ อันนี้ปิดอยู่นะครับถ้าจะเปิดเราก็ยกขึ้นนะครับ ทำไมถึงสองตัวครับเพราะลำโพงมีอยู่สองตัวครับลำโพงซ้ายลำโพงขวานะครับ ตัวนี้จะดังไกลนะครับ จะรบกวนผู้ปกครอง นะครับเวลาใช้ก็ ให้ระวัง เรื่องเขารำคาญนะครับหรือไม่ก็คำพูดอะไรที่ไม่สมควรก็ไม่ ไม่สมควรไม่ไม่ไม่ควรที่จะออกใหม่ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ครับจะเป็นลำโพงตู้นะครับที่อยู่ใต้อาคารสองตัวตัวนี้จะเน้นไปทางเสียงทุ้มนะครับ เสียงแหลมไม่ค่อยออก ดังนั้นนะครับเวลาใช้ลำโพงตัวนี้นะครับเวลาเปิดใช้นะครับ แนะนำให้มาปรับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เพิ่มเสียงแหลมไฮก็คือเสียงแหลมนะครับ และก็ลดเสียงทุ้มนะครับลดเสียงทุ้มตัวนี้นะครับถ้าใช้ลำโพงตู้นะครับ หรือนะครับ จะมาปรับสองตัวนี้ก็ได้ครับ เพิ่มเสียง ลดเสียงทุ้มเพิ่มเสียงแหลมนะครับ ถ้าเป็นไมโครโฟนก็มาปรับตรงนี้นะครับข้อดีนะครับของตัวนี้ ก็คือปรับเสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับปรับทีเดียว ปรับได้ทั้งสองช่องนะครับ ทั้งของไมค์และของ ของเครื่องเล่นนะครับ ปรับฝั่งนี้ทีเดียว ก็คือฝั่งนี้จะโดนปรับหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเรามาปรับฝั่งนี้นะครับ ปรับตัวไหน ปรับเครื่องเล่นเครื่องเล่นเฉพาะเครื่องเล่นเท่านั้นที่เปลี่ยนเสียงนะครับไมค์ยังคงเดิม นะครับอันนี้เราเลือก เลือกปรับนะครับ แต่ฝั่งนี้จะเป็นตัวรวมนะครับปรับทีเดียวปรับหมดเลย ก็เลือกใช้เอานะครับ ต่อไปครับเวลาเลือกใช้งานนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ปิด power นะครับปิดปุ่ม power นะครับ เสียงพัดลมก็จะหายนะครับ และ ปิดตัวนี้นะครับ ถอดปลั๊กด้วยครับ โอเคครับ นี่คือเลิกใช้งานครับ โอเคนะครับหวังว่า คุณครูคง ได้มาใช้นะครับ มีปัญหาก็ถามนักเรียนได้นะครับ นักเรียนตอนนี้ได้สอนนักเรียนไว้บางส่วนแล้วนะครับ นักเรียนอาจจะให้คำแนะนำได้นะครับ ก็ถ้าไม่ใช้เราก็จะไม่เป็น ถ้าเราไม่ ริเริ่ม เราก็จะไม่รู้ว่าปัญหาคืออะไร เราไม่เข้าใจตรงไหนเราก็จะไม่รู้นะครับ แต่ถ้าเราลองมา เปิดบ้างปิดบ้างนะครับ ไม่ต้องใช้นักเรียนมาทำเองบ้าง เราจะได้ได้รู้นะครับว่าตรงไหน นะครับ มีปัญหาอย่างไร เราไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็ขอให้โชคดีครับ สวัสดีครับ